ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักและก็ประวัติความเป็นมาขององค์พระธาตุนาดูนนะคะ เอ่อพระธาตุนาดูนนะคะ ความเป็นมาก็ตั้งอยู่ที่บ้านนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งอำเภอนาดูนเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณแห่งหนึ่งที่มีประวัติอันยาวนาน โดยบริเวณที่ตั้งของอำเภอนาดูนคือเมืองจำปาสีที่เจริญรุ่งเรืองในสมัยทวารวดี เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า ซึ่งมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่ค้นพบมากมาย ก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ถิ่นอารยฐานธรรมจำปาสีในอดีตกาล ก็มีความเจริญรุ่งเรืองมาถึงสองยุคสองสมัยด้วยกันนะคะ คือยุคแรกนะคะก็จะเป็นยุคทวารวดี ระหว่างพศสอง พศหนึ่งพันถึงพศ ถึงสองพัน แล้วก็อีกยุคอีกยุคหนึ่งก็คือยุคลพบุรีระหว่างพศหนึ่งพันหกถึงหนึ่งพันแปด ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบหก ภายในตัวเมืองและนอกเมืองมีเจดีย์สมัยทวารวดีอยู่ ยี่สิบห้า องค์ ก็ในขณะนี้ก็ขุดพบขึ้นมาแล้ว สิบ องค์นะคะ เจ้าผู้ครองเมืองนครจำปาสีนับตั้งแต่พระเจ้ายศวรราชได้สร้างสถานที่สักการะบูชาในพิธีทางศาสนาพราหมณ์และพุทธ เช่น เทวาลัย ปาง ปางโกนะคะ ซึ่งถือว่าได้เจริญรุ่งเรืองทั้งในด้านศาสนา วัฒนธรรม และการปกครอง จนถึงขีดสุดแล้วได้เสื่อมถอยลงจนถึงจนถึงยุคอวสานในสมัยพระเจ้าฟ้างุ่มแหล่งละแหล่งล่าธรณี ประวัติการขุดพบองค์พระธาตุนาดูนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กรมศิลปากรและราษฎรในตำบลนาดูนได้ขุดพบพระบรมสารีริกธาตุจากเนินดินที่เป็นซากโบราณสถาน ในบริเวณที่นาของนายทองดีปวะภูตาราษฎรบ้านนาดูน ท้องที่หมู่หนึ่ง ตำบลนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม และก็ได้พบพระพิมพ์ต่างๆเป็นจำนวนมาก ซึ่งข่าวการขุดพบพระพิมพ์ดินเผาได้แพร่กระจายออกไป ทำให้ประชาชนที่ทราบข่าวเดินทางมาขุดค้นกันอย่างมากมาย จนหน่วยศิลปากรที่เจ็ดขอนแก่นได้เข้ามาทำการขุดแต่งโบราณสถานตรงที่ขุดพบพระพิมพ์เพื่อรักษาสภาพสถูปองค์เดิมไว้ แต่กระทำไม่สำเร็จเพราะฝูงชนจำนวนมหาศาลก็ได้เข้ามาแย่งชิงค้นหาพระพิมพ์กันเป็นจำนวนมาก จนเจ้าหน้าที่หน่วยศิลปากรที่เจ็ดขอนแก่นต้องยุติการขุดแต่งและปล่อยให้ประชาชนขุดค้นหาต่อไป จนกระทั่งวันที่ แปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้ ยี่สิบสอง นายบุญจันทร์เจตแสนศรี นักการภารโรงสำนักที่ดินอำเภอนาดูน ก็ได้ขุดค้นพบสถูปพระบรมสารีริกธาตุ มีสันนิษฐานดังเกล็ดแก้ว ประดิษฐานในผอบสามชั้น ชั้นในเป็นทองคำ ชั้นกลางเป็นเงิน ชั้นนอกเป็นสำริด สวดซ้อนกันเรียงตามลำดับ และบรรจุอยู่ในสถูปจำลองอีกชั้นหนึ่ง เป็นสถูปโลหะทรงกลมสูง ยี่สิบสี่จุดสี่ เซนติเมตร ถอดออกเป็นสองส่วน ส่วนยอดสูง สิบสองจุดสาม เซนติเมตร ส่วนองค์สถูปสูง สิบสองจุดหนึ่ง เซนติเมตร นอกจากนั้นที่ด้านหลังพระพิมพ์บางองค์ยังมีจารึกเป็นภาษาขอมโบราณและมอญโบราณพระธาตุนาดูน รัฐบาลได้เห็นความสำคัญของศิลปะโบราณวัตถุเหล่านี้จึงได้ดำเนินการก่อสร้างพระธาตุนาดูนขึ้น เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ โดยบริเวณรอบๆของชาวจังหวัดมหาสารคามซึ่งคาดการณ์ว่าอุบัติการของพระบรมสารีริกธาตุครั้งนี้นับเป็นนิมิตหมายอันดีแก่ชาวจังหวัดมหาสารคาม สมควรสร้างพระสถูปเจดีย์ประดิษฐานไว้ให้ถาวรมั่นคง เป็นปูชนียสถานและสิริมงคลแก่ภูมิภาคนี้ต่อไป และเพื่อสืบทอดพระบรมบวรศาสนาตามแนวทางแห่งบรรพชน จึงจัดสร้างโครงการพุทธมณฑลอีสานขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ประกอบด้วยสถานที่สำคัญคือเจดีย์พระธาตุนาดูนที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ศูนย์พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมจำปาสี เพื่อเก็บรักษาโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และเป็นแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับอาณาจักรจำปาสี นครโบราณของบริเวณนี้ซึ่งอยู่ในสมัยทวารวดี อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบหก ประกอบด้วยวัด สวนรุกขชาติ สวนสมุนไพร ศาลาพัก แหล่งน้ำ และถนน โดยกำหนดพื้นที่ก่อสร้าง ณ โคกดงเค็ง มีปริมณฑล เก้าร้อยสอง ไร่เศษ เจดีย์พระธาตุนาดูนมีลักษณะประยุกต์จากสถูปจำลองที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุกับลักษณะศิลปากรแบบทวารวดีออกแบบและดำเนินการสร้างโดยกรมศิลปากรสูง ห้าสิบจุดห้าสิบ เมตร ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สามสิบห้าจุดเจ็ดสิบ เมตร เมื่อพลเอกเปรมตอนนั้นเป็นนายกได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ก่อสร้างสำเร็จเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็ใช้งบประมาณประมาณ เจ็ด ล้านกว่านะคะ ครั้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้ ร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ซึ่งขณะนั้นก็ เป็นมหามกุฎราชกุมารอยู่นะคะ ก็เป็นตัวแทน เสด็จแทน เสด็จดำเนินแทนพระองค์มาทรงประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าบรรจุในองค์เจดีย์พระธาตุนาดูนนี้ พระธาตุนาดูนก็มีลักษณะโครงสร้างขององค์พระธาตุนาดูน คือลักษณะองค์พระธาตุนาดูนจำลองแบบสถูปสำริดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุฐานประยุกต์แบบศิลปะทวารวดี ก็ฐานกว้าง สามสิบห้าจุดเจ็ด คูณ สามสิบห้าจุดเจ็ด เมตร มีความสูงจากฐานถึงยอด ห้าสิบจุดห้าสิบ เมตร และก็ฐานรากโครงสร้างทั่วไปเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ทั้งหมดผนังภายนอก พระธาตุส่วนใหญ่ทำด้วยหินล้างเบอร์สี่ บางบางแห่งฉาบปูนเรียบสีขาวมีลวดลายบัวเสาบัวต่างๆจำลองแบบพระเครื่องพิมพ์ต่างๆที่ขุดพบมาประดิษฐานพระธาตุจำนวน สามสิบสอง รูป และมีมารแบกปั้นเป็นแบบนูนสูงประดับที่ฐานจำนวน สี่สิบ ตัว ตัวองค์พระธาตุจะแบ่งออกเป็น สิบหก ชั้น ลักษณะการก่อสร้างแบบคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมด ภายในโปร่งจากฐานรากขึ้นไปชั้นที่หนึ่งสูง สามจุดเจ็ด เมตร ชั้นที่หนึ่งคือฐานรากมีจำนวนทั้งจำนวนฐานทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า ฐาน มีเสาขึ้นจากฐานทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ต้น ส่วนฐานที่เป็นองค์พระธาตุมีลักษณะกลม มีเสาทั้งหมด สิบหก ต้น ชั้นที่หนึ่งมีพื้นทางเดินโดยรอบ และมีซุ้มประตูลายปูนปั้นสี่ประตูประจำทิศ ผนังประดับด้วยกระเบื้องด่านเกวียนศิลปะของภาคอีสาน พื้นปูด้วยกระเบื้องเซรามิกหกเหลี่ยม ผนังทั่วไปทำด้วยหินล้าง ชั้นที่สอง สูงจากพื้นที่ชั้นหนึ่ง ห้า เมตร โครงสร้างมีเสาทั้งหมด แปดสิบหก ต้น มีพื้นที่โดยรอบสำหรับก่อสร้างเจดีย์องค์เล็กประจำทิศเหนือทั้งสี่และพระพุทธรูปประจำซุ้มสี่องค์ ผนังประกอบด้วยปูนปั้นเป็นรูปเสามีบัวเหนือเสา พื้นพื้นปูนด้วยกระเบื้องเซรามิกหกเหลี่ยม ผนังทั่วไปทำด้วยหินล้างและประดับกระเบื้องด่านเกวียน ก็ชั้นที่สามนะคะ ก็จะสูงจากชั้นที่สองอยู่ สี่จุดแปดศูนย์ เมตร โครงสร้างมีเสาทั้งหมด สี่สิบสี่ ต้น มีพื้นโดยรอบสำหรับก่อสร้างเจดีย์องค์เล็กประจำทิศเฉียงสี่องค์ เช่นเดียวกับชั้นที่สอง พื้นก็ปูด้วยกระเบื้องเซรามิกหกเหลี่ยม ผนังทั่วไปก็ทำด้วยหินล้าง ชั้นที่สี่นะคะก็สูงจากชั้นที่สาม หนึ่งจุดหก เมตร หนึ่งจุดหกศูนย์ เมตร ก็ประกอบไปด้วยฐานแปดเหลี่ยม เป็นชั้นเริ่มต้นของตัวองค์พระธาตุ โครงสร้างประกอบด้วยเสาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ต้น ผนังทั่วไปทำด้วยหินล้าง ชั้นที่ห้า สูงจากชั้นที่สาม หนึ่ง เมตร ประกอบด้วยฐานบัวกลม โครงสร้างประกอบด้วยเสาทั้งหมด สิบหก ต้น ผิวนอกทำด้วยหินล้าง ชั้นที่หกนะคะ ถึงชั้นที่สิบ มีความสูง สิบเอ็ด เมตร เป็นตัวองค์ระฆังของพระธาตุ โดยเฉพาะชั้นที่แปด จะเป็นชั้นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ โครงสร้างประกอบด้วยเสาทั้งหมด สิบหก ต้นจนถึงชั้นที่เก้า ในส่วนของชั้นที่สิบ ชั้นที่สิบ ก็จะลดเหลือเสาเหลือเก้าต้น ลักษณะองค์ ระฆังภายนอกทำด้วยหินล้างทั้งหมด เป็นชั้นบัลลังก์ ลักษณะโครงสร้างมีเสาทั้งหมด ห้า ต้น ผนังทำด้วยหินล้าง พระธาตุนาดูนนะคะ ชั้นที่สิบเอ็ด ถึงชั้นที่สิบสี่ มีความสูง สี่จุดหกศูนย์ เมตร เป็นชั้นบัลลังก์ประกอบด้วยลักษณะทรงกลม มีลายปูนปั้นเป็นกลีบบัว โครงสร้างประกอบด้วยเสาห้าต้น ผนังทำด้วยหินล้างทั้งหมด ส่วนชั้นที่สิบสี่ ถึงชั้นที่สิบหก ก็จะมีความสูง หกจุดแปดศูนย์ เมตร เป็นชั้นปล่องไฉนมีทั้งหมด หก ปล่อง หก โครงสร้างประกอบด้วยเสาแกนต้นเดียว ปล่องไฉนทำด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ทำด้วยหินล้าง ในส่วนชั้นที่สิบหก ถึงยอดคือปลียอดมีชั้นปลี ชั้นลูกแก้วและชั้นฉัตรยอด โครงสร้างก็ประกอบไปด้วยเสาแกนต้นเดียว ผนัง ผิวทำด้วยหินล้างโดยรอบ ส่วนฉัตรยอดปุด้วยโมเสกแก้วสีทอง การเดินทางนะคะมาที่ พระธาตุนาดูนก็ง่ายๆเองนะคะ ก็ออกจากตัวเมืองมหาสารคามก็ใช้เส้นทางหมายเลข สองศูนย์สี่ศูนย์ ก็ผ่านอำเภอแกดำ อำเภอวาปี เลี้ยวขวาเข้าเส้นทางหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า ถึงอำเภอนาดูน ห่างก็อำเภอธาตุนาดูนก็จะห่างจากตัวเมืองมหาสารคามประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร เมื่อเราไปที่พระธาตุนาดูนแล้วเราก็ไม่ควรพลาดที่จะไปไหว้ คือกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคล เยี่ยมชมศูนย์พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมจำปาสี และเดินเล่นในสวนรุกขชาติอันร่มรื่น พระธาตุนาดูนนะคะ ก็จะมีงานนมัสการพระธาตุนาดูนที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม หรือวันมาฆะ โดยภายในงานก็จะมีการเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุ กราบบวงสรวงองค์พระบรมธาตุ การทำบุญตักบาตรสวดมนต์ฟังทะฟังธรรมขบวนแห่ประเพณี สิบสอง เดือน และการแสดงสีเสียง และประวัติความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่ของนครจำปาสี อันนี้ก็ฝากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวชมมากราบไหว้สักการะพระบรม พระธาตุนาดูนที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝาก ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ